สวัสดีค่ะรพ.สต.บ้านช่องเม็กนะคะตำบลบุ่งค้าอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรค่ะ อันนี้เป็นซิมฮีโร่นะคะ ของ Ais นะคะตามโครงการอสม.นักรบเสื้อสีเทาติดปีกดิจิตอลต้านภัยโควิด -19 นะคะ อันนี้เป็น ซิมที่ทางรพ.สต.ขอไปทาง Ais นะคะ ซึ่งดูจากช่อง โชคดีดอนยูทูบนะคะวิธีขอ แล้วก็ทาง Ais นี่ได้จัดส่งมาให้นะคะจำนวนอสม.ของรพ.สต.บ้านช่องเม็กทั้งหมด 26 คนนะคะ พอดีทาง Ais เขาบอกว่าเขาไม่แบ่งส่งนะคะเขาส่งครั้งละ1กล่องคือกล่องละ50ซิมนะคะ ที่เหลือก็จะแบ่งให้รพ.สต.ข้างเคียงนะคะถ้าใครยังไม่ขอให้รีบเข้าไปดูรายละเอียดในการ ขอซิมของอสม.จากช่องโชคดีดอน YouTube นะคะเขาจะหมดเขตในวันที่ 30 มิถุนายน 63 นี้นะคะรีบๆนะคะขอบคุณ Ais นะคะที่ส่งซิมมาให้ค่ะขอบคุณค่ะ